พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ 42 ประจำปี 2566 เทียนนกแก้วเกมที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ เมื่อช่วงเย็นวานนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในการประกอบพิธีเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ 42 ประจำปี 2566 เทียนนกแก้วเกม ณ สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาร่วมกับจังหวัดเชียงใหม่จัดขึ้น ระหว่างวันที่ 6-14 มกราคมนี้ เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาและก็เยาวชน มีโอกาสเล่นกีฬาพัฒนาสมรรถภาพทางร่างกายให้แข็งแรงสมบูรณ์อยู่เสมอ มีจิตใจที่เปี่ยมไปด้วยความเสียสละ มีวินัย มีความอดทน มีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย และเป็นการพัฒนาการกีฬาเพื่อความเป็นเลิศ เพื่อการก้าวไปสู่เป็นผู้แทนของประเทศในระดับเยาวชน และระดับชาติต่อไปครับ
ค่ะสำหรับการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ 42 เทียนนกแก้วเกมส์ มีการแข่งขัน 33 ชนิดกีฬาและ 3 กีฬาสาธิตค่ะ ซึ่งได้มีการกระจายสนามแข่งขันไปทั่วจังหวัดเชียงใหม่ ตามความเหมาะสมของชนิดกีฬา ทางนี้จังหวัดเชียงใหม่โดยสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่และพันธมิตร ได้มีการจัดโปรโมชั่นพิเศษสำหรับผู้เข้าชมหรือว่าผู้ติดตามกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ ครั้งที่ 42 ภายใต้แคมเปญเที่ยวเชียงใหม่ไปไหนดีค่ะ เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว และกระจายรายได้แก่ผู้ประกอบการในพื้นที่ อันจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดเชียงใหม่ได้เป็นอย่างดีค่ะ